ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ คลิปนี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องของผู้บริโภคค่ะ โดยทางจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภค ประจำปี 2556 ขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจให้ประชาชนตระหนักถึงสิทธิประโยชน์ในการคุ้มครองผู้บริโภค โดยงานวันคุ้มครองผู้บริโภคประจำปี 2556 จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องกฎหมายการคุ้มครองผู้บริโภค และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน ได้เข้าใจและเห็นความสำคัญในการปกป้องสิทธิของตนเอง ตลอดจนส่งเสริมบทบาทขององค์กรภาคเอกชน ภาคประชาชน ให้มีบทบาทควบคู่กับภาคราชการ ในการพัฒนาศักยภาพของประชาสังคมและชุมชน เพื่อก่อให้เกิดการร่วมกลุ่มที่เข้มแข็ง สามารถพิทักษ์ปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของตนเองและสังคม ตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 มาตรา 61 ที่บัญญัติไว้ว่า สิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภค ย่อมได้รับการคุ้มครองในการได้รับข้อมูลที่เป็นจริง และมีสิทธิร้องเรียนเพื่อให้ได้รับการแก้ไขเยียวยา ความเสียหาย รวมทั้งสิทธิร่วมตัวกันเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค สำหรับกิจกรรมภายในงานก็ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค รวมไปถึงการรับเรื่องเล่าร้องทุกข์และก็การจำหน่ายสินค้าราคาถูก เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน